สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ ครับ ผม KNC ศรีตาฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับ วันนี้วันที่ 24 เมษายน 2565 นะครับ ได้มีโอกาสไปศึกษาและไปขอแบ่งพันธุกรรมจากฟาร์ม YK นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับ วันนี้ได้เข้าไปหาฟาร์ม YK นะครับ เพื่อหาความรู้และขอคำแนะนำจากฟาร์ม YK นะครับ ครับ ก่อนที่พี่น้องชาววัวบราห์มันนะครับ จะไปรับชม ผมขอฝากช่อง YouTube KNC ศรีตาฟาร์ม ไว้ในอกไว้ในใจของพี่น้องด้วยครับ ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ขอให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับ ครับ นี่จะเป็นบรรยากาศเพียงเล็กน้อยนะครับ จากฟาร์ม YK อันนี้จะเป็นรุ่นวัวหย่านมนะครับ ครับ ที่ผมถ่ายนี่จะเป็นเลือดร้อยทั้งหมดนะครับ ผมอาจจะถ่ายมาได้ไม่เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ บางทีอาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นวัวที่ทางด้านฟาร์ม YK ได้เปิดแบ่งไว้ให้ผมนะครับ เพื่อให้ไปพัฒนาการต่อไปนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นลูกทูบาดอร์ 5/14 นะครับ แม่ของเขาจะเป็นสายเก่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ครับ ที่ตัดสินใจเลือกน้องเบอร์ 4 ตัวนี้นะครับ เพราะน้องเป็นวัวที่โครงสร้างใหญ่นะครับ น่าพัฒนาการต่อนะครับ ตัวนี้อาจจะพัฒนาการได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าน้องเป็นงัวโครงใหญ่กระดูกใหญ่ กล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นก้อนดีนะครับ ครับ ตัวนี้อายุเพียง 8 เดือนเท่านั้นนะครับ ความสูงโดยประมาณนะครับ อยู่ที่ 140 ถึง 150 ได้นะครับ หรือ 150 บวกเลยนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ ส่วนน้องตัวนี้นะครับ น้องเบอร์ 3 นะครับ เป็นวัวอีกตัวหนึ่งครับ ที่ทางฟาร์ม YK ได้เปิดแบ่งให้นำไปพัฒนาการต่อนะครับ ดูจากทรวดทรงน้องแล้วนะครับ เป็นวัวกล้ามเนื้อ เหลี่ยมตัวกว้างนะครับ แต่ความสูงอาจจะไม่มากนักครับ เพราะว่าสายของแม่เขาเป็นวัวออสเตรเลียนะครับ ครับ น้องตัวนี้ วัยเพียง 8 เดือนเท่ากันนะครับ แต่ความสูงอาจจะไม่เท่าเบอร์ 4 เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้แม่ของเขาเป็นสายออสครับ ออสงัวเขาจะขาไม่ยาวมากนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นสายกล้ามเนื้อเลย กล้ามเนื้อเลยโดยตรงครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกทูบาดอร์ 5/14 นะครับ ครับ ตัวนี้บางคนอาจจะมองว่าเตี้ยนะครับ แต่ส่วนตัวของผมครับ ผมชอบความกว้างของสะโพกเขาครับ ครับ และอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นวัวนำเข้าครับ ที่ผมได้แอบถ่ายไว้นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้รับชมครับ ได้ศึกษา ได้ดูไว้เพื่อพัฒนาการของฟาร์มเรานะครับ ที่ผมไปเพราะผมไปดูวัวนำเข้านะครับ ผมตั้งใจจะไปดูการพัฒนาการของต่างประเทศนะครับ ว่าเขาทำอย่างไรถึงวัวได้ออกมาเป็นในแบบนี้นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นวัวใกล้ผสมนะครับ ใหญ่มากครับ ตอนที่เห็นตัวจริงใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ ยอมรับเลยครับ ตัวนี้ยอม ที่ผมไปในวันนี้นะครับ ผมตั้งใจจะไปเก็บเกี่ยวหาความรู้ รับคำแนะนำจากผู้เลี้ยงที่ได้นำวัวต่างประเทศนำเข้านะครับ ครับ ตัวนี้สีอาจจะไม่เด่นไม่อะไรนะครับ แต่กล้ามเนื้อเขาดีมากครับ อยากให้พี่น้องชาววัวบราห์มันครับ ได้มาเห็นตัวจริงครับ ผมพูดไปก็อาจจะเวอร์วังนะครับ และนี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทางด้านฟาร์ม YK ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัวสาว 11 เดือนหรือ 10 เดือนผมไม่แน่ใจนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สวยครับ ตัวนี้สวยจริงครับ สีแดงสดเลยครับ กล้ามเนื้อดีมากเลย ตัวนี้ผมยอมเลยครับ ดูครับ ดูบั้นท้ายนะครับ ดูกล้ามเนื้อกระดูกครับ ขาตรง สวยจริงๆครับ ไม่มีที่ติเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้องดูข้างหน้านะครับ ดูช่วงหน้าของวัวนะครับ ครับ ตัวนี้ผมจะเก็บไว้ในใจเพื่อเป็นไอดอลของผมนะครับ ผมจะทำวัวของผมให้เป็นแบบนี้ให้ได้นะครับ ครับ ขอเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ